โอเคได้มา สามพัน รวมๆก็จะเป็นหมื่นละเข้าไปสามครั้งครับ อีกยี่สิบหมุนของเรา ถ้ามาอีกก็จะแจ่มแมวมากเลย โอเคมาแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์บัสยอดนักปั่นนะครับ วันนี้เราเล่นเกมเอ่อ Eye of Cleopatra นะครับ ดวงตาของ Cleopatra นั่นแหละ pragmaticplay นะครับ เกมค่าย pp นะครับ จัดไปหนึ่งร้อยหมุน bet ที่หนึ่งร้อยครับ ไอ้แมงแมลงเขียวๆนี่สามตัว โอเค เข้าโบนัสไปกำลังจะพูดว่าสามตัวนี้เป็นโบนัส ที่ผมเล่นประจำก็จะมีตัวนี้นะครับหก spin แบบรูปแบบ วาย นะ ที่มันปังๆเลยอะนะ อันนี้เราเสี่ยงแบบความเสี่ยงเยอะมากนะครับ ถ้าไม่จ่ายก็คือเจ๊งไปเลยนะ ต้องมี วาย มานะแล้วค่อยจับปุ๋ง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 เนี่ยอย่างเงี้ย คือจะเจ๊งแล้วนะโอเคครับ อย่างนี้เจ๊งชัวร์ครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่มีวายมาสักตัวครับ ฟรีเกมน่าจะแพงเอาเรื่องอยู่นะ โอโอเค ให้อภัย ไม่บ่นไม่ด่ามันแล้วครับ มันยังมาให้ผมอยู่นะ ผมจะใส่แบบเดิมเลยครับ ฟีเจอร์เดิมเลยด้วยครับ หมุนแค่หกครั้งพอ หก spin รู้เรื่องครับ มีวายมาก็จะเปลี่ยนนะ เกได้มาพันสามรอบนี้ ขอแค่มีวายมานะ มันก็จะเปลี่ยนให้เราครับ งูเขียวก็มาฮะเราของ spin สุดท้าย อ่าโหมีวายมาอยู่นะโอเคครับ ยังพอได้ big win อยู่ครับ สองพันเจ็ด ก็ถือว่าเป็นกำไรไปก่อนนะครับ สอง spin ที่เราได้มา ไม่ใช่ สองโบนัสที่เราเข้าไปสองครั้ง แต่บรรจ่ายอย่างนี้ผมไม่รู้จะว่ายังไงกับมันแล้วนะ โอเคครับ <laughs> เข้ามาไวเหลือเกินนะ เข้าครั้งที่สามผมก็ยังเลือกที่จะเล่นฟีเจอร์เดิมของผมนะ คือแบบไวแค่หก spin พอครับ ผมคิดว่าแบบนี้มันคุ้มสำหรับผมนะ ขอแค่ ขอแค่แบบมีวายมาแค่นั้นแหละ โอเค มีวายมานะ อย่างนี้มันก็ได้อยู่ แต่อยากให้มัน โอ้ยถ้ามีวายมานะ อยากให้มันคุ้มกับที่ที่เราเข้าโบนัสไงเราซื้อเราเบ็ดไปที่ร้อยห้าบาทไง มันก็ต้องได้แพงกว่านี้ไหม คนดูว่าไงล่ะ เนี่ยวายมันไม่มาเลยนะ โอเคได้มาสามพันรวมๆก็จะเป็นหมื่นละเข้าไปสามครั้งครับ ต้องใส่ผมได้น้อยเกินนะมันเลยให้ผมเข้าเรื่อยๆนะ อีกยี่สิบหมุนของเราถ้ามาอีกก็จะแจ่มแมวมากเลย อย่างไรวี่แววนะ เอาไซส์หมดโควต้าแล้วว่ะผม โควต้าโบนัสผมมันมาไวเหลือเกินโอเคเปลี่ยนมา จ่ายไปอีกสองพันเจ็ด จ่ายข้างนอกไปก่อนแล้วกันครับข้างในยังไม่เข้าอ่ะจะหมดแล้วครับอีกสิบหมุน ไม่มาเลยครับใส่ไปอีกดิ โอเคมาแล้วใจใจผมยังคงแน่วแน่อยู่ที่เดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนไปไหนนะ สปินน้อยเพื่อหวังผล โอเค วายคูณห้าครับ big win สองพันสามจะได้แบบมาน้อยเกินนะ ตัวแพงไม่ลงเป็นไงเมื่อกี้ โอเคมี วายหนึ่ง อันนี้ก็จ่ายสวยดิ โอเคจะมาสี่พันเก้าครับรอบนี้คุ้มๆมาเลย มี วายอีกรอบนะครับ big win มาอีกรอบสองพันสองพันกว่า วายมาอีกไหมโอเควายมาอีก big win มาอีกรอบหนึ่งพันเก้าร้อยครับ สุดท้ายนะครับมีวายมาอีกไหม โอเคครับจ่ายเจมาสิบบาทครับไม่มีแล้ว ได้มาหนึ่งหมื่นนะรอบนี้ ก็ถือว่าไม่เยอะแต่ก็ยังยังได้ครับตอนนี้กำไรอยู่ และอีกหนึ่งร้อยหมุนที่เราหมุนไปเมื่อกี้ยังไม่หมดนะ ผมจะเล่นให้มันหมดเลยแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนก็ไม่เป็นไรฮะ ยังไงก็ถือว่าเราได้มาเล่นกันแล้วนะ น่าจะไม่มาอีกรอบนะว่าแต่ว่าขอภาวนาภาวนาให้มันมาแล้วกันนะ จะเป็นผลดีต่อเรามากถ้ามันมา อืมก็ถือว่าไม่แย่ครับวันนี้ ไม่แย่ไม่แย่ โอเคครับไม่แย่ครับไม่แย่เท่าไหร่ครับกับเกมนี้ครับ ก็ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับซุปเปอร์บัสขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องซุปเปอร์บัสด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม